เวลานี้จะมาตัดผักบุ้งขายจ้า อันนี้เป็นผักบุ้งจีน โอ้ยกว่าจะงามได้ ใช้เวลานานมากจ้ะ แล้วตรงนี้เป็นผักบุ้งแก้วจ้ะ ผักบุ้งแก้ว เอ่อ คนไทยก็ ชอบทั้งสองอย่างนั่นแหละ แต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะชอบผักบุ้งแก้ว ผักบุ้งแก้วของเรา มันมันเราปลูกแบบว่าถี่เนาะ แล้วก็ เอ่อ ดินมันเป็นดินไม่ค่อยงามจ้ะ มันก็ได้แค่นี้ ไม่มีพื้นที่ให้เลื่อย มันก็ก็ตั้งต้นสูงขึ้นแบบนั้น ป้องมันก็ใหญ่อยู่จ้ะ เดี๋ยวจะเก็บให้ลูกค้าจ้ะ ที่ก็จำกัดอยู่จ้ะ ขี้เหนียวปลูกซะแบบ จงทางเดินไว้ <laughs> จงทางเดินไว้นิดนึง เวลานั่งตัดก็ ก็นั่งทับใบด้านหลังอยู่ <laughs> เดี๋ยวตัดผักให้ลูกค้ากันจ้ะ เอาถุงมาใส่พร้อม เอากิโลมาชั่งพร้อมเลย โอ้ยเสียงฟ้า โอ้ my god <laughs> เสียงฟ้าฮึมฮึม เอาเอากรรไกรตัดเอา เพราะว่ามันมันจะได้ไม่เป็นช้ำ เล็บไม่ดำด้วยแค่จะผักบุ้งแก้วได้แค่นี้จ้ะ มันไม่ทันได้เป็นยอดเลื่อยเหมือนบ้านเราเนาะ ได้แค่นี้แหละ แล้วก็รีบตัดแหละ เพราะว่าเราปลูกค่อนข้างถี่ด้วย แล้วก็ใส่ถุงทันทีจ้ะกันเหี่ยว นี่ยอดใหญ่ใหญ่ ยอดใหญ่ อวบ
วันไปตัดผักบุ้งก็ฝนตกจ้ะ ฟ้าร้อง ฝนกระหน่ำลงมาอย่างแรง เรานั่งอยู่ในโรงเรือน มันเป็นพลาสติก มันฝนมันทะลุไม่ได้จ้ะ แต่ว่าเปียกอยู่เด้ เพราะว่าไอน้ำมันขึ้นไปแล้วไปจับอยู่ที่ข้างบนใช่ไหม บนหลังคา แล้วพอฝนตกลงมากระแทกอะ หยดน้ำที่เกาะอยู่บนข้างบนน่ะ <laughs> มันก็ มันก็เป็นละอองลงมาใส่เราอยู่จ้ะ แต่ว่าก็ไม่ ไม่ได้เปียกมากมายอะไร ก็ยังดีกว่านั่งตากฝน ฟ้าก็ร้อง ฟ้าทั้งร้องทั้งแลบจ้ะ ทั้ง ตลอดเวลาเลย แต่ว่าเราเอารถไป แล้วก็นั่งอยู่ในโรงเรือน ก็ไม่เปียก ไม่มีคนถ่ายให้จ้ะ มันก็เลยตั้งกล้องไว้ต่ำๆ เพราะว่าขาตั้งกล้องแบบสูงเราก็ไม่ได้เอาไป เราเอาไปแต่แบบ แบบตั้งโต๊ะ <laughs> แบบตั้งโต๊ะแบบเตี้ยๆ มันก็เลย ลืมไปว่า มันจะซูมไอ้ที่อยู่ใกล้สุดอะ ตอนนี้มันก็ซูมไปผักบุ้งที่อยู่ใกล้หน้ากล้องที่สุดแหละ แต่ก็พอเห็นอยู่ดอกเนาะ ก็เก็บผักบุ้งให้ลูกค้าจ้ะ ไม่ได้ตัดเป็นแถบไปนะจ๊ะ เลือกเอา เลือกเอายอดใหญ่ๆ ยาวๆก่อนจ้ะ เพราะปลูกค่อนข้างถี่ ก็เลย ก็เลยต้อง เลือกเก็บเอา แล้วรอให้พวกที่ยังน้อยอยู่นั้นเขาใหญ่ขึ้นมาก่อน ค่อย ค่อยเก็บอีกทีนึง
มันตั้งไม่อยู่ หนึ่งโล เราก็จะตัดหนึ่งโลหนึ่งขีดจ้ะ ไม่มี แม่ค้าคนนี้ไม่มีขาด มีแต่เกิน โอ้ ได้แล้ว ได้แล้วหนึ่งโล หนึ่งโลหนึ่งขีด เดี๋ยวคันนี้ก็จะไปตัด ผักบุ้งจีน
เพื่อนก็ถามอยู่ว่าผักบุ้งจีนกับผักบุ้งแก้วมันต่างกันยังไง บางคนเขาก็ไม่รู้จักเนาะ เขาก็เคยซื้อกินแต่ ผักบุ้งอยู่ตามตลาดน่ะ มันก็น่าจะเป็นผักบุ้งจีนละจ้ะส่วนใหญ่ <coughs> ก็เลยบอกว่าผักบุ้งจีนก็แบบที่เราซื้อกินตามตลาดอะที่เป็น ต้นยาวๆ แต่ว่าผักบุ้งแก้วก็จะเป็นที่เรากินกับส้มตำ ก็จะอธิบายเขาประมาณนี้เขาก็จะอ๋อ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นยอดเหมือนที่เรากินกับส้มตำที่เมืองไทยบ้านเรานะ เพราะว่า มันอยู่นี่มัน ไม่ได้เลื่อย <laughs> มันไม่ได้เลื่อยไปเหมือนที่บ้านเรา มันก็จะเป็น แค่ยอดตั้งๆขึ้นจ้ะ แต่ใบมันจะใหญ่กว่า สังเกตดูใบข้างขวา
ฝนตก ฝนตก เก็บของเข้าร่มก่อน
ข้างขวาคือผักบุ้งแก้วจ้ะ ส่วนข้างซ้ายเป็นผักบุ้งจีน ผักบุ้งจีนใบมันจะเรียวกว่า ใบน้อยกว่า ต้นก็น้อยกว่าจ้ะ ส่วนผักบุ้งแก้วนี่ต้นมันจะใหญ่จะอวบกว่า มันก็ มันก็กรอบดีกว่าอยู่แหละ คนไทยชอบ คนฟิลิปปินส์ก็ชอบจ้ะ ชอบผักบุ้งแก้ว คนฟิลิปปินส์มาที่สวนนี่เขาชี้บอกเลยเอาอันนั้นนะ <laughs> เอาอันใบใหญ่ๆ ก็เลยจัดให้ไปจ้า มันก็หาเม็ดยากอยู่จ้ะ เม็ดซื้อมาจากบ้านเรานี่แหละ ซื้อเม็ดผักบุ้งแก้วทีไร มันจะมีตัวหนังสือน้อยๆเขียนว่าผักผักบุ้งจีนทุกซองเลยไม่รู้เป็นอะไร ทำไมเขาต้องทำอย่างนั้นก็ไม่รู้ สรุปก็ไม่ได้ผักบุ้งแก้วจ้ะ ผักบุ้งแก้วนี่คือต้องไปซื้อส่วนตัวกับคนที่ขายอยู่ใน อยู่ในเฟซอะไรประมาณเนี้ยจ้ะ ที่ได้มาก็คือได้มาจากคนส่วนตัว ไม่ไม่แน่ใจว่าจากในเฟซหรือจาก Lazada น่าจะจาก คิดว่าจากในเฟซจ้ะ จำไม่ค่อยได้ด้วย เดี๋ยวกลับไทยปีนี้ก็จะไปซื้อมาใหม่อยู่ ที่นี่จะซื้อแต่เม็ดผักบุ้งแก้ว ว่ามัน มันใหญ่ดี มันยอดใหญ่ดี มันได้น้ำหนักไวดี <laughs> ตัดแบบไม่เท่าไรก็ได้พอโลอะไรเงี้ย ผักบุ้งจีนนี่มันถ้าไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้อะไรมันก็ไม่งามเอาซะเลยจ้ะ ดินไม่ดี ดินเป็นดินทราย ไม่ไม่ค่อยมีความอุดมสมบูรณ์สักเท่าไหร่ นี่สงสัยต้องไปหาขี้ม้ามาใส่ละมั้ง ที่นี่เขาจะเลี้ยงม้ากันจ้ะ ไม่ไม่ได้รู้จักคนเลี้ยงวัว คนเลี้ยงวัวนี่ขี้วัวเขาจะลงไปในบ่อใหญ่ๆเลยอะ แต่ถ้าอย่างคนเลี้ยงม้าเขาก็จะเอาขี้ม้าไปกองไว้หลังคอกม้าอะไรเงี้ย เราก็จะสามารถไปเอาได้ พอดีรู้จักกับเจ้าของบ้านที่เคยเช่าอยู่อะจ้ะ เขามีคอกม้า เลยว่าปีนี้จะไปขอขี้ม้าเขามาใส่ ถ้าขยันนะ <laughs> ถ้าขยันนะ ถ้ามีขยันและมีเวลาก็จะเอาถุงไปกรอกขี้ม้าแล้วก็มาเทไว้จ้ะ ปีหน้าก็ดินมันอาจจะงามกว่านี้ อาจจะกางโรงเรือนอีกอยู่จ้ะปีหน้าก็สนุกดี ได้ปลูกกินแล้วก็ได้เก็บขายด้วย มีเวลาก็ไปเก็บขาย ไม่มีเวลาก็มันก็ไม่ มันก็ไม่เป็นอะไรนะจ๊ะ ปล่อยมันไว้ก็ไม่เป็นอะไร มันก็ดีอย่างนึง ปลูกอย่างเดียวไปเลย แต่ก่อนนี้ปลูกผักหลายอย่าง ผักคะน้า ผักกวางตุ้งอะไรอย่างงี้ แล้วพอเก็บแล้วมันก็แล้วเลย ก็หมด แต่ผักบุ้งนี่เราเก็บไปแล้วมันก็แตกแขนงออกมาอีกจ้ะ มันก็เก็บไปได้เรื่อยๆจนกว่าอากาศจะเย็น พออากาศเย็นมันก็จะใบเหลือง ตอนนี้อากาศร้อนอยู่ก็ยังเก็บได้หลายรอบอยู่จ้ะ เก็บไปเรื่อยๆ ยกเก็บเอา เก็บเอาเฉพาะยอดที่ยาวๆไปก่อน ก็จะประมาณนี้จ้า เก็บผักบุ้งขาย
มืดตึ๊บเลย ฟ้ามืดตึ๊บเลยตอนนี้ฝนตก แล้วก็ <coughs> แล้วก็ฟ้าโลฟ้าแลบฟ้าเปรี้ยงๆเลย ผักบุ้งจีนเดี๋ยวจะแถมให้เขาเยอะๆหน่อยเพราะว่าไม่ค่อยงามจ้ะ โอ้ ฟ้าร้องฟ้าแลบ <laughs> ก็ ขอบคุณที่รับชมจ้ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ ตัดผักบุ้งต่ออีกอีกโลนึง เขาเอาผักบุ้งแก้วครึ่งโล ผักบุ้งจีนครึ่งโล ขายคนละราคาจ้ะ เพราะว่าผักบุ้งแก้วมัน คนนิยมเยอะก็เลยขายโลละ โลละแปดสิบ อันผักบุ้งจีนก็โลละเจ็ดสิบ เพราะว่าไม่ค่อยมีใครอยากกิน จริงๆแกอยากปลูกผักบุ้งแก้วทั้งหมดแหละ แต่ว่ามันผิดพลาด อู้ฟ้าแลบ เออ เดี๋ยว เราเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ สวัสดีจ้า